กาม่าติลูกทีมขาดความคมแต่คู่ควรชัยชนะ เผยเหตุไม่ใช้ตัวสำรอง อเล็กซานเดร กาม่า กุนซือของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ออกโรงตำหนิลูกทีมที่ใช้โอกาสเปลือง แต่คู่ควรกับชัยชนะพร้อมเผยสาเหตุที่ไม่เปลี่ยนตัวสำรอง หลังจากที่ทัพปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกไปเอาชนะพีทีประจวบ 1-0 ในศึกไทยลีก1 เมื่อวันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมา เก็บเพิ่มเป็น 23 คะแนน จากการลงสนาม 15 นัด หลังจบเกม อเล็กซานเดร กาม่า หัวหน้าผู้ฝึกสอนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดเผยว่า เกมนี้ครึ่งแรกเราคุมเกมได้ทั้งหมด ครองบอลเยอะ โอกาสยิงประตูของเรามีเยอะมาก แต่เราไม่สามารถที่จะปิดเกมได้ครึ่งเวลาแรก
ตั้งแต่ใน
พอกลับมาเล่นครึ่งหลัง เราก็มีโอกาสที่จะยิงเพื่อปิดเกม แต่เราก็ทำไม่ได้ ส่วนกรรมการก็ทำหน้าที่ได้ดี แต่จริงๆแล้วการดู VAR บางจังหวะ มันก็ไม่มีอะไร การได้ 3 คะแนนวันนี้ ผมคิดว่าเราสมควรที่จะได้มันกลับออกมา การไม่เปลี่ยนตัวผู้เล่นเกมนี้ ผมมองว่าครึ่งหลังเป็นเกมที่หนักและยาก แต่มันก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องเปลี่ยนใคร ผมกลัวเปลี่ยนนักเตะลงไป แล้วปรับตัวกับเกมได้ช้า มันจะทำให้เรามีปัญหาเอง ซึ่งนักเตะเราทุกคนซ้อมมาเพื่อพร้อมที่จะเล่น 90 นาทีอยู่แล้วครับ